สบายดีปะลุง มามื้อที่สองปะลุงเอ้ย
วันที่สอง สองตุ๊กบาดนี้
เดี๋ยวเขาไปเลียนคิวเลยเฮ้ย สิบ่ทัน เลียนคิวเลยสิบ่ทัน
คิวสังเกต
สังเกตเบิ่งรถปะลุงเอ้ย
เพิ่นว่ามอเตอร์ไซค์ให้มาด้านนี้เพิ่นว่า
แม่น
คือสิเอาง่ายเนาะ เงินมาเบิ่งดูน้องมวย
สังเกตเบิ่งรถปะลุงทางน่ะ บ่ว่าสิเป็นทางซ้ายทางขวาปะลุงเอ้ย
ตรงไหน
นี่ สิเอาจักแสนบ่ขวัญเจ้า ได้โอกาสแล้ว
แสน ก็ 400,000 เลย
พนักงานนี่จะบ่ได้เซาเมื่อยเลยปะลุงเอ้ย ไผกระตุกขา <laughs> ย้านบ่ทันเพิ่นว่า หึ อิหยัง น้ำบ่ มื้อที่สองเลยดิ อันนี้เฮ้ย ตัวนี้
จ่ายก่อนนะ
จ่ายก่อนบ่ ถ้าจ่ายพร้อมกันติ
จ่ายก่อนนะ จ่ายก่อน 50,000 ไว้ซะก่อน มาด้านนี้ แม่ก็ชวน 400,000 ได้ตาม
ยาย
เอา 300,000
ได้แต่ 300,000
ให้แต่สาม
มา กะว่าสิเอาสี่ แต่เพิ่นแต่ได้แต่สาม น้ำมันมันบ่มี ปันกันปะลุงเอ้ย โอ้ยสังเกตเบิ่งปะลุงรถ หลายซะเหลือเกินมีแต่รถใหญ่ปะลุงเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้น้ำมันกาส่วนมา มื้อนี้ต้อง รถใหญ่เท่านั้นปะลุงเอ้ย น้ำมันรถจักรก็มีแต่ว่า รถใหญ่นี่สำคัญปะลุงเพราะว่าใส่น้ำมันหลายรถจักรนี่ว่าใส่ลิตร2ลิตรก็ได้เนาะอันนี้ต้องแบบ5-6 ลิตรปะลุงเอ้ย บ่าวขวัญสิเติมไปอีกแล้วปะลุงน้ำมันรถจักรเพราะว่าอยู่บ้านเฮาก็แพงพอสมควรเนาะ สังเกตเบิ่งพนักงานปะลุงเอ้ย จนบ่ได้พักผ่อนหย่อนกาย จักเอาเวลาใดเด้ไปกินข้าวเนาะ โล่งใจแน่แหละปะลุงเอ้ยได้น้ำมันแน่เลย อยากขอน้ำเพิ่น400,000แต่เพิ่นให้แค่300,000ส่ำนี้ก็เอาแล้วปะลุงเอ้ย <laughs>
มาเมื่อวานบ่ได้
สองเที่ยวเลยนี่
สองเที่ยวแล้ว โอ้หนักอันนี้น้องมวยเลย ขนาด300,000มันเอา400,000เอาเมื่อบ่ได้
<laughs> เท่าไดอันนี้น้ำมันแดงนี่
น้ำมันแดงนี่80,000
เออบ่ฮอดแสนบ่
80,000ก็สิอยู่ประมาณอยู่บ่ฮอด200ประมาณ170 80รถติดขนาด300,000จะใช้เมื่อได้หรือบ่
รถคันใดมาต้องถือกระตุกมา
แต่น้องไม้เป็นซื้อได้บ่น้องไม้นี่
ฮะ
ไปไหน เมื่อได้บ่
เที่ยวขึ้นทางไหน
อุ้ยไปลงเลย น้ำมัน เฮาก็สิได้กลับกันเลยแต่ว่าน้องมวย
กลับแล้วมาน้ำมันเบิดพอ
กลับกันเลยไปลุงเอ้ย ย่านเมื่อบ่ได้ ไปถอยรถน้องมวย ใช่เมียขับได้บาทนี่ ถ้าเมียสิขับได้ พูดมีแต่ตุกน้ำมัน <laughs> น้ำมันโอ้ขนาดเลยเนาะ เมื่อวานนี่มาบ่ได้เมื่อวาน <laughs> 2-3 เที่ยวเลย
ใช่ค่ะตอนแรก
น้ำมันคนลาวขาดแคลนขนาด ป้าจะนอนจังครับ
เขาเจ้าจะเขามาเอา
เฮาก็สิได้กลับแบบป๊าดมาเป็นพวงเลยทางนี้ <laughs> พูด ขนาด จะได้กลับไปพ้อกันอยู่เฮือนก็แล้วกันเนาะป้าลุงเนาะ เพราะว่าเฮาสิได้กลับบ้านแล้วบาดนี้ มันสวยแล้วได้บาดนี้ ไปน้องมวย กลับเฮาบาดนี้
มาฮอดกลางทางป้าลุง รถค่ะ แม่นรถบรรทุกน้ำมันเด้อ นี่บรรทุกรถแก่น้ำ โอ้ สังเกตเบิ่งหนทางป้าลุง ยากเย็นเหลือเกิน ทางมันก็ยากเนาะป้าลุงเนาะ อันนี้มันเป็นทางลัด ทางท่งไฮ่ท่งนา รถใหญ่มาเที่ยว เป็นอะไรเฮ้ย มาเอารถน้ำมันมื้อนี้
โอ้ย
ดีใจอยู่บ่
เฮาบ่คาดคิดเลยว่าคนสิหลายปานนี้ มา 2 วันจึงได้น้ำมันเนาะ
เฮาบ่ฮู้ว่าน้ำมันหมดเมื่อวาน
คิดว่าน้ำมันสิมี ได้ยินเพิ่นว่าน้ำมันส่งมาจากประเทศไทย เพิ่นว่าน้ำมันเข้ามาจากประเทศไทยเนาะ ก็เลยมาเบิ่ง มาเบิ่งก็ โอ้ย ก็ได้สมความคาดหมาย ขอ 400,000 เพิ่นว่าบ่ได้เด้อบ่าว เพิ่นว่าให้ได้แต่ 300,000 เพราะว่าคนอื่นก็ยังหลายอยู่เด้
แบ่งกันนำป้าลุงเอ้ย
เฮาก็เข้าใจเพิ่นเนาะ บ่ติเพิ่น เพราะว่าทุกคนก็ต้องการน้ำมัน เพราะว่ามันเข้าสู่หน้าไฮ่หน้านา
เฮาสังเกตเบิ่งพนักงานในปั๊มเลยป้าลุง จนบ่ได้นั่งบ่ได้พักผ่อนเลย
เงินเดือนเพิ่นคือสิขึ้นอยู่พุจัก
<laughs> งวกหน้างวกหลังเลย บางคนก็ อันนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะ บางคนก็อาจสิลืมจ่ายเงิน <laughs> หรืออาจสิจงใจบ่ได้จ่าย เว้าเล่นเว้าหัวกับป้าลุงเอ้ย ก็จ่ายนั่นแหละเนาะ น้ำมันบ่แม่นสิหาได้ง่าย
ๆ มามื้อนี้ก็ดูดซับเข้าไปอยู่ 380,000 เนาะน้องมวย
แม่น
เกือบสี่เด้
สิลงนี่มาจากอันนี้รถค่าได้
มาบ่ขาดสายเลย รถ หนทางบ้านเฮาก็จังซี่แหละป้าลุงเอ้ย
ฝนตกเนาะ
มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยป้าลุงเอ้ย มาก็มาเห็นน้องวาคิมเพิ่นหากะตื่นว่าซั่น ว้าย ยึบ น้องวาคิมป้าลุงเอ้ย เกือบบ่รอดปานน้ำมันก็ได้ มา เพื่อมาฮอดเฮือน ใส่มอเตอร์ไซค์ไปเอาป้าลุงเอ้ย เพื่อสิได้ 2 วันเต็มๆ ไปเห็นในปั๊มเลยป้าลุงเอ้ย ส่ำเนาะน้องมวย ส่ำคนไปเอาบุญเนาะ คิดว่าพ่อเว้านำนะครับน้องมวย กำลังเว้าพื้นเรื่องน้ำมันกัน เป็นไดน้องมวย คือซึมๆ
ตีนเพิ่น
พอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแหละป้าลุง เฮาก็สิได้ลาคลิปไปเพียงเท่านี้ จะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้าเนาะป้าลุงเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาป้าลุงเอ้ย พ้อกันโอกาสหน้า สบายดี